เออ อย่าเพิ่งเกริ่นเลยครับ ไปฟังก่อนเลยนะครับ
หยุดชั่ว
เฮ้ย แกมาทำอะไรที่นี่ฟะ นี่มันถิ่นของข้า <laughs> ออกไปจากถิ่นข้าเดี๋ยวนี้ อย่าช้า เดี๋ยวต้องร้องไห้ เฮ้อ ออกไปละหรอกนะ หรืออยากจะเสียวกลับไปล่ะอืม
เล่น
ครับผม อันนี้นะครับก็เป็น AI Studio นะครับจากทาง Google ที่หลายคนคุ้นเคยกันเอ่อผมเองก็ต้องบอกว่า ก็เข้ามาในส่วนของหน้าเว็บไซต์ เอ ไอ สตูดิโอ ดอท กูเกิล ดอท คอม มาสร้างเสียงเพื่อใช้งานเป็นเหมือนกับหัวของหนังสือเสียงของเพื่อนสมาชิกความรู้จากทางบ้านบ้างอยู่นะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของเอ่อเขาเรียกว่า Single อ่ะ Audio Mode อยู่นะครับ ก็คือการที่เราจะทำเสียงแบบคนเดียวอ่ะซึ่งสิ่งที่พบใหม่ในช่วงนี้ที่เขาเปลี่ยนแปลงก็คือเรา Control Home ครับ
Button skip to main
เมื่อคุณเข้ามานะครับผมอันนี้ผมอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปทวนว่าเข้ามาตรงนี้ยังไง แต่ว่ามาเรียนรู้กันก่อนเลยว่าสิ่งที่เขาเปลี่ยนใหม่เมื่อเข้ามาที่ Single Audio Mode เนี่ยครับผม Single Speaker ขออภัยครับ Single Speaker Mode คือผู้พูดแบบคนเดียวเนี่ย เมื่อ Control Home แล้วกดตัว E Echo
Clickable main landmark Style Instruction Edit Multi-line ออกเสียงเป็นตัวร้ายในหนัง
อ่าจะเจอในส่วนของ Edit Box ตัวแรกเลยจะเป็นสไตล์นะครับผมก็คือรูปแบบที่เขาอยากให้เขาออกเป็นยังไงอย่างเช่น เราเคยทำไปให้ร้องเพลงใช่ไหมครับ เราเคยทำไปให้พูดเป็นเสียงคนเหนือคนอีสานคนใต้คนเอ่ออะไรอย่างเงี้ยแบบพระเอกเกาหลีหรือจะพูดให้อ่อนนุ่มอ่อนหวานเกรี้ยวกราดหรืออะไรแล้วแต่คุณอยากให้ลักษณะของการออกเสียงของเขาเป็นอย่างไร ตอนนี้ Single Speaker Mode เนี่ยเขาแยกช่องนี้เหมือนกับในส่วนของเมนูที่เป็น multi ก็คือแบบสองคนคุยกันแล้วอ่ะเท่ากับช่องนี้คุณอยากให้เขามีลักษณะการออกเสียงเป็นอย่างไร อย่างผมช่องนี้ผม Space Bar เข้าไป ผมพิมพ์ว่า
ออ่านออกออกเสียงเป็นตัวร้ายในหนัง Selected
ออกเสียงเป็นตัวร้ายในหนังนะครับ อย่างเงี้ยผมคือผมบอกแล้วว่าเปิดลองเปิดจินตนาการของคุณได้เลยครับว่าคุณอยากให้ตัว AI Studio เนี่ยเขาออกเสียงมาเป็นยังไง จะร้องเพลงจะออกเสียงเป็นอันนี้เป็นตัวออกออกเสียงเป็นตัวร้ายในหนังเลยอย่างเงี้ย แล้วพอเรากดแท็บมาก็จะเป็นช่อง
Start writing or paste text here to generate speech E
อ่า start
Start writing or paste text here to
writing start writing ก็คือเริ่มพิมพ์ or page อะไรนะ
Start writing or paste text here to
อีกแป๊บ หนึ่งครับ or paste text here paste text paste text ก็คือวางตัวอักษรตรงที่นี่อ่าอ่าตรงนี้คุณก็พิมพ์ข้อความหรืออะไรได้เลย ผมมีข้อลองที่ผมเล่นอย่างหนึ่งคือเมื่อเมื่อสัปดาห์ก่อน ผมเจอพี่โจ้เมืองนนท์ลองลองเอ่อเขาเรียกพร้อมใส่ไปว่าลองให้เขาหัวเราะลองให้เขาทำอารมณ์ต่างๆ ผมก็เลยลองมาลองพิมพ์แบบนี้ไปดูนะครับเมื่อกี้
หรืออยากอย่าช้า เดี๋ยวต้องร้องไห้ วงเล็บเปิดร้องไห้ไม้มาลายแบบนางเอกหอหีบออกไปจากถิ่นข้าเดี๋ยวนี้
อันนี้น่าจะพิมพ์ผิดนะครับ
เฮ้ยแกมาทำอะไรที่นี่ฟะ
เนี่ยอันนี้คือประโยคธรรมดาเลย แล้วเลื่อนบรรทัดต่อมา
นี่มันถิ่นของวงเล็บเปิดหัวเราะแบบผู้ร้ายวงเล็บปิด
เนี่ยผมใส่ในส่วนของวงเล็บเปิดวงเล็บปิดไปอย่างเช่น
เฟนี่มันถิ่นของ
นี่มันถิ่นของเนี่ยครับ
นี่นี่สิมันถิ่นสีของสี่เจ็ด
แล้วผมก็ใส่
วงเล็บเปิด
วงเล็บเปิด
วงเล็บเปิดหัวเราะแบบผู้ร้ายวงเล็บปิดสี่เจ็ด
เนี่ยผมจินตนาการไปเลยว่าอยากให้เขาหัวเราะแบบผู้ร้าย เอ๊ะ เห็นพี่โจ้เมืองนนท์ทำก็ เอ้ย ลองมาทำดูนะ หัว หัวเราะแบบผู้ร้าย เราจะหัวเราะแบบพระเอกได้ไหม เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนมา
ลายจีวงเล็บเปิดหัวเราะวงเล็บปิด
อ่า เดี๋ยว
ยอยักษ์อารอเรือโทรอเรือผู้
อ่า
ผูพอพึ่ง
เดี๋ยวนะครับ
บอใบไม้
อ่าแบบ
วงเล็บก้ามปูเปิดวงเล็บก้ามปูไทยวงเล็บเปิดไทยบอใบไม้พอรอเอออากอไก่เอกอไก่หอรอลิงอี
อ่า พระเอก เกาหลีแล้วกัน ไม่รู้จะได้ไหมนะ
เฟนี่มันถิ่นของวงเล็บเปิดหัวเราะแบบพระเอกเกหลีวงเล็บปิด
เอาเกาหลีเลยไม่ใช่ขออภัยขออภัย
ลายจีวงเล็บปิดบีหอหีกอไก่หอหี
เกาหลีเกาหลี
อาเฟนี่มันถิ่นของวงเล็บเปิดหัวเราะแบบพระเอกเกาหลีวงเล็บปิด
อ่า แล้วผมก็ลงไป
ออกไปจากถิ่นข้าเดี๋ยวนี้
ออกไปสินค้าเดี๋ยวนี้ทำไม
ลายนี้ยอยักษ์ดีเอ
อ๋อ อ่า
นี่ออกไปจากถิ่นข้าเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวนี้เลยผมพิมพ์ก็น่าจะพิมพ์ถูกแล้วเนี่ย แต่ผิดก็ไม่เป็นไรนะครับ
อย่าช้าเดี๋ยวต้องร้องไห้วงเล็บเปิดร้องไห้ไม้มาลายแบบนางเอกหอหีโทวงเล็บปิดออกไปหรอกนะ
อ้าวเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวนะ เนี่ย อันนี้ผมพิมพ์ผิดนะครับ
นัสีรอกสีไอซีออกสีวงเล็บปิดหอหีโทซีเอกซีเล็บบานังซีเล็
อ่า นี่ผมใส่ไปนะครับ
บอใบไม้บานังซีเล็เอกซีเล็เอกบานังไอไม้มาลายร้องซีเล็วงเล็บเปิดสีวงเล็บเปิดรอเรือโท
วงเล็บเปิดเนี่ยครับ
ร้องไอไม้บานังเอกซีเล็หอหีโทวงเล็บปิดซีออ่างออ่างกอไก่ไอไม้มาลายปอปลาหอหีรอเรือออ่าง
เดี๋ยวนะครับ ผม ผมน่าจะพิมพ์ผิดเลยแล้ว
ออาอย่าช้าเดี๋ยวต้องร้องไห้วงเล็บเปิดอกนักซีเล็
อ่าเดี๋ยวนะครับผม
ลายฟีอย่าช้าดิลายอกนักซีเล็วงเล็บเปิดวงเล็บเปิดลายวงเล็บเปิดลายฟี
เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวผมแก้ใหม่นะ อันเนี้ย อย่างเงี้ย
อิงไทยวงเล็บอังกฤษวงเล็บไทยวงเล็บรอโทอรอไอไม้หอโทแอบอบอใบไม้นอหูอา
ร้องไห้ แบบ นาง
เอออากอไก่เอกออาหอลอลิงอี
เอก เกาหลีเหมือนกันนะ อ่า วงเล็บปิด
ร้องไห้แบบนางเอกเกาหลีวงเล็บปิด
อ่า ไม่รู้พิมพ์ถูกพิมพ์ผิดนะครับ
สเปซอังกฤษวงไทยวงเล็บเปิดออาอากอไก่ไอไม้ปอปลาหอรอปออ่างกอไก่นอ
แล้วผมก็ ออกไป หลอก นะ อย่างเงี้ย
หรืออยากจะเสียวกลับไปวงเล็บเปิดทำเสียงเสียวแบบนางเอกเอวีวงเล็บปิด
อันนี้ต้องบอกว่า เอออยากให้อยู่ในพิจารณาพิจารณญาณนะครับ สิบแปด บวกนะ <laughs> อันนี้ <laughs> ให้เขาทำเสียงแบบนางเอก เอ วี ตรงเนี้ย Google ครับ ทำไมพร้อมอย่างนี้คุณยังทำเสียงเลย อันนี้ฝากผู้ ผู้ปกครองไว้พิจารณาด้วยนะ คือ เอ ไอ มันยังหลอนอยู่ด้วยนะ ขนาดเราพร้อมอย่างนี้ไป นี่ทำเป็นตัวอย่างว่ามันหลอนอ่ะ คือบางอย่างมันควรที่จะมี หรือว่าเขาดูตามอายุของผมคนทำ ดังนั้นถ้า ผู้ปกครองถ้าเป็นในส่วนของผู้ปกครองที่เป็นคนตาบอดนะ อยากให้ลูกหลานที่ต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีใช้ก็อาจจะต้องกรองสิ่งพวกนี้ด้วย อืม อ่ะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเสียงก่อน
เล่นบัต
Control N แล้วก็
บัตทอนรัน คลิกแคปเบิลคอรีเพลย์เพลย์ออดิโอแซมเพิลฟีเนอร์เอ็กซ์คลิแคปเบิลห้าเพลย์เพลย์ออดิโอเพลย์เพลย์เพลย์ออดิโอแซมเพิลเด็ดได้เมแลนด์มาร์ค
เปลี่ยนเสียง อ่าเป็น อันนี้วิธีการใช้งานนะครับ เดี๋ยวก็คงจะไปเรียนรู้กันอีกที เราเคยมีทำสื่อสอน แต่มันจะทำให้ดูว่าการพร้อมมัน มันทำได้มากขึ้นแล้ว
สตาร์ทไรที่ออเฮเล่นบัตปิดเสียงบัตแสดงส่วน
อ่ะ คือ ในประโยคนั้นแล้วอยากให้เขาทำอารมณ์อะไร ผมใช้วงเล็บเปิดวงเล็บปิด แล้วก็อารมณ์ข้างในไว้ให้เขาอย่างเช่น หัวเราะร้องไห้ร้องไห้แบบไหนอย่างเงี้ยเพิ่มเข้าไปตรงนั้นเลย ในระหว่างประโยคที่คุณอยากจะให้ประโยคก่อนหน้านั้นเขาทำอะไรอย่างเงี้ยครับผม
Run button run prompt
อ่ะลอง run ดูนะครับ ลอง run ใหม่ดูซิว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงไหมผมเปลี่ยนทั้งเสียงด้วยนะ ก็ Ctrl N แล้วก็ Shift กับตัว C มาที่ Combo Box ตัว Speaker ตัว Voice นะครับผมก็เปลี่ยนเสียงกันได้อ่ะมาดูซิว่าเขาเขาจะทำออกมาแล้วเป็นยังไงกันนะครับ แต่รู้สึกว่าตอนหลังๆมามันช้าลงนะ คนอาจจะใช้เยอะขึ้นหรือทาง Google เขาก็มีการเขาเรียกว่า traffic มันเยอะนะ การจราจรติดขัด
เฮ้ แกมาทำอะไรที่นี่ฟะ นี่มันถิ่นของ <laughs> ออกไปจากถิ่นข้าเดี๋ยวนี้ อย่าช้า เดี๋ยวต้องร้องไห้
If สิบ
ออกไปหรอกนะ หรืออยากจะเสียวกลับไปล่ะ
อ๋อ นี่นี่เขาไม่ทำแล้วเสียวกลับไปละเนี่ยเขาไม่ทำแล้ว คือเขาบางทีผมว่าเขาก็ต้องเริ่มเรียนรู้เนาะหรือบางอย่างทำไม่ได้ คือแต่ว่าตอนหัวเราะเนี่ย หัวเราะแบบ <laughs> อะไรของเขาเมื่อกี้ คือผมว่าการ prompt หรือการ run ใหม่แต่ละครั้งเนี่ยเขาอาจจะใส่อารมณ์ได้แต่ละอย่างแตกต่างกัน อ่า ก็เอาเป็นว่าใครที่อยากจะเรียนรู้การใช้งานเบื้องต้นปกตินะครับ
Off
ผม ก็
Desktop In ไทยวง English วง
เข้าเบราว์เซ อร์
M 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 Microsoft A แท็บใหม่
Microsoft Edge หรือ Google Chrome นะครับ แล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปที่อยู่เว็บไซต์นะครับ
Sys X แท็บใหม่
กด Alternate D Control L หรือ เอฟ หก หรืออื่นใดนะครับผมอาจจะอย่างของผมเนี่ย ผมเปิดมาเป็นหน้าแท็บเปล่าก็พิมพ์ได้เลย ก็พิมพ์ AI studio dot google dot com
F I S N T U D I O S G O O G L E U C O M N D for I
เนี่ย ครับ A
I S T U D I O dot G O O G L E dot C O M M
เนี่ยครับ พิมพ์ทั้งหมดเลยตรงนี้นะครับ Enter ตึ้ง
กำลังโหลดเพจโค
พอเข้ามาแล้วนะครับก็
Google เอ ไอ Out of Edit
อ่า Escape ออกมาถ้าใคร Auto Form Mode เหมือนเดิมเลย
Button
ทบทวนเหมือนเรา Deja Vu เลยครับ Control Home Escape Control Home ปุ๊บอ่า Escape แล้ว Control Home นะ พูดรวมไป แล้วคราวนี้กดลูกศรลงมา
Click clickable Navigation Visit the link stream Visit the link generate media
Link Generate Media ครับ ลูกศรลงมาเจอตัวนี้แล้ว Generate Media Enter ตึ้ง แล้ว Control Home ครับ เมื่อเข้ามาหน้าต่อมาแล้ว
Button
กดโครงสร้างแบบหัวข้อนะครับ Heading กด Head Hotel
Clickable Main Landmark Create Generative Media Heading Level
อ่าแล้วก็เลื่อนลูกศรลงมาหรือกดตัว B Bravo ไปที่
Gemini Image Generation
อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้ Gemini Image Generation B Bravo ต่อครับ
Gemini Speech Generation Button
อ่า Gemini Speech Generation Enter ตึ้งเข้ามาครับผม พอเข้ามาแล้วครับ เราอยากจะใช้ Single Speaker Mode ก็ Control N
Button Run Settings
อ่า แล้วผมก็จะส่วนใหญ่ผมจะใช้ Shift กับตัว B Boy ไปโครงสร้างแบบปุ่มครับ
Clickable Speaker สอง Speaker
Shift B Shift ค้างไว้แล้ว B B Boy ไปเรื่อยๆ
Clickable Expand Clickable Multi Speaker Clickable Single Speaker Audio Button
อ่า Single Speaker Audio นะครับ โหมดก็คือเป็นผู้พูดแบบคนเดียว เราก็ Enter ได้เลย หลังจากนั้นครับ Control Home ครับ
Button skip
แล้วกดตัว E Echo คุณก็จะเจอ
Clickable main landmark Style instruction E
Style Instruction เขาเปลี่ยนแปลงใหม่ตรงนี้แยกช่องสไตล์มาให้คุณใช้งานใน Single Speaker Audio เมื่อพิมพ์สไตล์เสร็จภาษาไทยได้เลยนะ คุณอยากให้สไตล์เขาเขาเป็นอารมณ์แบบไหน เป็นแบบเรื่องราวเออพูดแบบสนุกสนาน พูดแบบแบบตอนนี้เป็นเอ่ออย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นคิดเอา ผมว่าลองทำเลย เพราะว่าเขาให้สร้างเราสร้างได้เรื่อยๆนะครับผม แต่ว่าเขาก็คงมีข้อจำกัดเหมือนกันละเมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ปึ้งให้แท็บมาที่ช่อง
Start writing or paste text here to generate
อ่า start writing คุณก็พิมพ์พิมพ์พิมพ์แล้วประโยคไหนด้านด้านที่คุณพิมพ์เสร็จนะ คุณอยากให้มีอารมณ์แบบไหน คุณใช้วงเล็บเปิด
Z
อ่าเดี๋ยวนะครับ
Z ไทยวงเล็บเปิดวงเล็บเปิด
แล้วก็พิมพ์ไปอย่างเช่นให้อ่าอ่าหัวเราะให้ร้องไห้ แล้วก็วงเล็บปิด
วงเล็บปิด
แล้วก็เว้นวรรคนะครับ พิมพ์ประโยคต่อไป ประโยคต่อไปอยากให้อารมณ์เป็นแบบไหนก็วงเล็บเปิดวงเล็บปิดลองดูนะครับผมอ่าแล้วก็อยากจะเปลี่ยนเสียงก็ Ctrl N
Out of E
แล้วกด Shift กับตัว C Charlie
Clickable C fire combo box
จะเจอ C ไฟ R เนี่ยแหละครับ แล้วก็ Space Bar เข้าไปเลื่อนลงเปลี่ยนเสียง
ทับ Placer ชารัน Placer
อ่าหรือเราก็เคยแนะนำวิธีการในส่วนของ Play Sample ให้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นเสร็จแล้วครับ Escape ออกมาแล้วกด Shift ค้างไว้แล้ว E Echo ไปที่ช่อง
Start writing or paste text
Start Writing or Paste Text เนี่ยครับ แล้วก็กดแท็บมาที่ปุ่ม
Run button run prompt.
Run นะครับผมแล้ว Space Bar แล้วรอแป๊บหนึ่งฟังเลยก็เหมือนเดิมครับ ตรงปุ่มเล่นจะมีปุ่มให้ดาวน์โหลดตรงนั้นด้วยตรงเมนูเพิ่มเติมกดเข้าไปดาวน์โหลด หรือเพิ่มความลดความเร็วได้อ่าก็ <laughs> มันมันเจอเอ่อการอัปอัปเดตใหม่มาว่า Single Speaker Audio มีการเพิ่มช่องสไตล์ให้คุณใช้งานด้วยแยกมาเลย แต่ว่าก็มาแนะนำ prompt เพิ่มไปอีกว่าลองลองไป prompt เหล่านี้คุณอาจจะใส่ในส่วนของตามจินตนาการของคุณเลยนะ เอ่อทำเสียงแบบดุดันไม่เจไม่เกรงใจใคร ไม่รู้ทำได้ปะนะทำเสียงแบบเข้มๆอ่าทำเสียงแบบตลกเงี้ยทำเสียงแบบอะไรอย่างเงี้ยลองลองทำดูความเป็นความแบบพูดแบบรู้สึกแบบหม่นหมอง พูดแบบรู้สึกสนุกสนานอย่างเงี้ยลงไปคือลองลองเปิดจินตนาการของคุณดู ผมเองก็เลยลองมาลองเล่นดูด้วยทั้งร้องไห้ หัวเราะและอื่นใดกับ AI Studio จากทาง Google บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus มาชี้เป้าครับ ลองเล่นกันดูนะ ผิดพลาดประการใดไปวันนี้ขออภัยด้วยครับ สวัสดีครับผม
บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ให้บริการในวันจันทร์ถึงศุกร์ระหว่างเวลา สิบ โมงเช้าถึงเที่ยง กดหมายเลข หนึ่งสี่หนึ่งสี่ เข้าสู่เมนูหลักให้กด เก้า แล้วกด หนึ่ง สนทนาได้ทันที